ก็มีบ้าง
เออเขินหรือเปล่า <laughs> โอเค
ก็มีบ้างเล็กน้อยเล็กน้อยนิดนึงนิดนึงอ่ะนิดนึงมี
แต่เธอเขินมากนะดูแล้วว่า
ไม่จริงไม่จริงผมไม่เขินเลยผมธรรมชาติ
เราไม่เราแต่ทรงอ่ะ
ผมธรรมชาติมาก ไม่มีผมเก็บทรงอยู่ฮะสบายมาก
แต่หน้ามันออกนะคะ
ไม่จริง
หูแดงแล้วค่ะ
พี่ดูไฟเนี่ย 3-4ตัวข้างบนเนี่ย
เอออาจจะเป็นที่ไฟเนาะเป็นอากาศเป็นอะไร
ใช่ร้อนมันร้อนเป็นคนขี้ร้อนก็คือการอ่านบทการต่อบทด้วยกันการแบบซ้อมทำการบ้านอย่างเงี้ย มันก็ทำให้ <laughs> ละลายพฤติกรรมละลายความเขินกันได้แหละแต่พอถึงเวลาแบบถ่ายจริงๆปุ๊บมันก็เหมือนที่ต่อบอกฮะมันเป็นแบบ magical moment ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างเนี่ยก็อย่างที่ทุกคนอาจจะเห็นกันในซีนเนาะ
ตอนเนี้ยที่แบบเปลี่ยนมาจากไอดอลมาเป็นนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยครับใช่เพื่อนเพื่อนเพื่อนแบบว่าจาก
อืม
สังคมที่เราเปลี่ยนมาจากไอดอลอะไรเงี้ยก็จะเห็นเราในมุมมองใหม่ก็จะมีแบบว่าอุ้ยแซวๆว่าเป็นนักแสดงแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม
ก็หนักครับเต็มที่เลย
บทยากด้วย
<laughs> มาเจอพี่ตั้วด้วยนี่กดดัน
เออ เป็นไหมคะซีรีส์เรื่องนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กระแสดีมาก
โหยดีใจมากๆครับก็ใช้คำพูดว่าหายเหนื่อยเนาะดีใจที่มีคนชอบเยอะขนาดนี้ครับ
ครับ ใช่ครับขอบคุณที่ติดตามผลงานของพวกเราทั้งสองคนรวมถึงพี่ๆนักแสดงท่านอื่นๆด้วยครับผมั
ใช่ คร บ
ดีใจมาก
อ่ะเป็นไงบ้างบอกว่าเคมีมันได้คู่นี้
ๆจริงไหม
ครับ ไม่รู้ต้องถามคนดูดู <laughs> คือผมว่าจริงๆแล้วคือพอเราเป็นนักแสดงอะเนาะการที่เราต้องทำงานที่ตัวละครมีความสัมพันธ์กันนะครับเคมีเป็นสิ่งหนึ่งที่เราต้องมีเนาะซึ่งถ้ามันไม่มีธรรมชาติไม่เกิดขึ้นแล้วแบบเคมีมันคือสิ่งที่มันแบบมันเขาเรียกว่าอะไรมันต้องเกิดจากการที่เราแบบอยู่ด้วยกันสองคนน่ะคือจริงๆผมกับต่อก็อาจจะไม่ได้รู้สึกหรอกเนาะเพราะเราก็ทำงานด้วยกันอย่างเงี้ยเพียงแต่ว่าพอดีใจที่คนมองเข้ามาคนเห็นงานของพวกเราแล้วแบบรู้สึกอินรู้สึกชอบในเคมีของเราสองคนครับ
<laughs> อืม อืม
เออจริงมันเขินไหม
ก็มีบ้าง
เออเขินหรือเปล่า <laughs> โอเค
ก็มีบ้างเล็กน้อยเล็กน้อยนิดนึงนิดนึงอ่ะนิดนึงมี
แต่เธอเขินมากนะดูแล้วว่า
ไม่จริงไม่จริงผมไม่เขินเลยผมธรรมชาติ
เราไม่เราแต่ทรงอ่ะ
ผมธรรมชาติมาก
ทำไมดูเสียทรงอะคะ
ครับไม่มีผมเก็บทรงอยู่ฮะสบายมาก
แต่หน้ามันออกนะคะ
ไม่จริง
หูแดงแล้วค่ะ
พี่ดูไฟเนี่ย 3-4ตัวข้างบนเนี่ย
เอออาจจะเป็นที่ไฟเนาะเป็นอากาศเป็นอะไร
ใช่ร้อนมันร้อนเป็นคนขี้ร้อน
เออจริงเขินไหมแบบต้องเข้าฉากแบบว่าด้วยนั่นกันเนี่ย
ครับ ก็มีฮะก็
ก็มีบ้างนะ
มีเขินบ้างอยู่แล้ว
ใช
ค่รับ
มันต้องปรับตัวกันยังไง
เอ่อ
แล้วก็
<laughs> ก็จริงๆ
<laughs> จริงๆส่วนใหญ่เราก็จะคุยกันก่อนหน้าที่จะเข้าอยู่แล้วครับว่าแบบว่าเอ้ยแบบซีนนี้เป็นยังไงบ้างมาต่อบทมาอะไรกันให้เห็นภาพของซีนนี้มากขึ้นส่วนอะไรที่มันจะเกิดขึ้นบางอย่างมันก็เป็น
ใช่ ครับ อืม ครับ ใช่
magic moment ที่เกิดในซีนบ้างอะไรเงี้ยฮะก็คิดว่าหลายๆคนอาจจะเห็นอะไรใหม่ๆที่แบบว่ามันเกิดขึ้นในซีนโดยที่แบบเราไม่ได้
อา ครับอืม อืม
fix มันไว้ก่อนตั้งแต่แรก
ใช่ครับก็คือการอ่านบทการต่อบทด้วยกันการแบบซ้อมทำการบ้านอย่างเงี้ย มันก็ทำให้ <laughs> ละลายพฤติกรรมละลายความเขินกันได้แหละแต่พอถึงเวลาแบบถ่ายจริงๆปุ๊บมันก็เหมือนที่ต่อบอกฮะมันเป็นแบบ magical moment ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างเนี่ยก็อย่างที่ทุกคนอาจจะเห็นกันในซีนเนาะ
เออ
ครับ
อ่ะพอได้เห็นภาพออกมาแล้วเป็นยังไงบ้าง
อืม ครับอุ้ยสวยนะ
สวยมากภาพสวยมาก
อืมใช่แบบคือ production เราอ่ะแบบทั้งมุมกล้องแสงแล้วก็การตัดต่อการเกลี่ยสีเนาะมันดูแบบเออ
อืม
mood ดีเนาะ
ใช่จริงๆตอนที่เราถ่ายเห็นด้วยตาเนื้อก็ว่าสวยมากแล้วอยากให้แฟนคลับทุกๆคนรวมถึงผู้ชมทุกๆคนได้เห็นภาพนี้จริงๆซึ่งวันนี้มันเห็นออกมาแล้วก็ดีใจมากๆว่า
อืม อืมใช่ ครับ ใช่
สวยสมที่เราตั้งใจไว้
ใช่ ครับ
อะไรคนฮือฮาเหมือนกันนะภาพออกมา
ก็ผมก็คือฮาครับ <laughs> คือจริงๆตอนถ่ายอ่ะเราไม่ได้มีโอกาสได้มาดูหลังมอนิเตอร์ทุกครั้งเนาะต่อเราอาจจะเห็นแค่แบบซีนที่แบบผู้กำกับเขาบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวเอากล้องไว้ตรงนี้แล้วก็ได้แค่จินตนาการนะครับว่าอ๋อเออมันน่าจะประมาณนี้มั้งแต่ออกมาแล้วก็สวยมากเลยครับดีมากเลย
ด้วยเวลา
มันคิดย้อนมาตอนที่เราเล่นไหมว่ามัน
ตอนแรกก็ไม่อู้ครับ <laughs> หลังๆมาก็อู้อยู่เหมือนกัน <laughs> ก็แต่จริงๆผมว่ามันออกแนว cinematic เนาะมันเหมือนหนังอ่ะสวยครับอืม
อืม ใช่ครับ
คนแซวเยอะไหมคะ
คนแซวก็ มีบ้างครับผมใช่ก็เหมือนกับว่าเอ้ยมันเป็นอีกหนึ่งมุมมองใหม่ที่แบบว่า ในฐานะของพวกเราด้วยนักแสดงอย่างตอนนี้ที่แบบเปลี่ยนมาจากไอดอลมาเป็นนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยครับใช่เพื่อนเพื่อนเพื่อนแบบว่าจาก
อืม
สังคมที่เราเปลี่ยนมาจากไอดอลอะไรเงี้ยก็จะเห็นเราในมุมมองใหม่ก็จะมีแบบว่าอุ้ยแซวๆว่าเป็นนักแสดงแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยใช
อืม่
เรียกว่าเรื่องแรกก็เต็มที่ก็หนักอยู่นะ
ก็หนักครับเต็มที่เลย
บทยากด้วย
<laughs> มาเจอพี่ตั้วด้วยนี่กดดัน
เออ แล้วเราล่ะคะอ่ะหายไปนานเหมือนกันกลับมาก็โหจัดหนัก
คือจริงๆต้องบอกว่าเหมือนตอบแทนแฟนๆเลยครับที่หายไปนานแล้วอยากให้ทุกคนแบบได้ดูสิ่งที่เราตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่นะก็บทก็มีความยากซีนก็อาจจะมีความ extreme บ้างอย่างเงี้ยครับก็ดีใจที่แฟนๆชอบกัน
อืม
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ